บุญ เยอะๆวัดนี้นะคะเป็นบารมีนะคะเป็นบารมีของวัด ค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนนั่นนะคะ เห็นไหมคะ เราขึ้นไปดูนะคะ อันนี้หลวงพ่อนะคะ เจ้าอาวาสวัดนะคะหลวงพ่อลีนะคะ รูปปั้นนะ หนึ่งชั้น อ่า โอเค ค่ะ เอา อันนี้ชั้นสองเนาะ ต่อไปก็ชั้นที่สามนะคะ อันนี้เลิกพระธาตุ มีเลิกนะคะ เลิกพระธาตุ เรามาด้านนี้ นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอย่าใกล้ค่ะอย่าใกล้
ค่ะ
มักถ่ายใกล้
โอเค
พี่บ่มักถ่ายใกล้
อันนั้นก็อีกมุมหนึ่งนะคะ สีขาวสะอาด นะคะ ดูสวยงามมากเลย
เย็นดีอ้าวเริ่มแห้งแล้ว
ดูรอบๆวัดนะคะ
ถ่ายรูปให้แม่ นะไม่ถ่าย ถ่ายรูปให้แม่ ตาเห็นหูบ่เนาะบัดนี้ ถ่ายแม่นะ
ค่ะ อันนี้เราต้องข้ามนะคะ
ข้าม
ค่ะ ค่ะ สาธุอ่ะเราดูภาพข้างในนะคะ ข้างในเจดีย์ นี่คือหลังคา
โอ้ยเย็นเนาะเย็นเนาะ
เย็นมากบรรยากาศนะคะ
บอกให้ขึ้นมามันจังเย็น
ค่ะ ค่ะ ข้างบนเจดีย์นะคะ ค่ะ เราถ่ายจากข้างในเจดีย์นะคะ สาดออกไปบริเวณวัดค่ะ งามงามเนาะค่ะเนาะ สีขาวสะอาดตาดีงามงามค่ะ ใครอยากมาเฮ็ดบุญมาเด้อค่ะเด้อ วัดบ้านนาแกน้อยเฮานี่ค่ะ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะคะ
วัดสอนประชาราม
ค่ะวัดสอนประชารามค่ะ
เย็นเย็น
ขึ้นมากก็เย็นวอยวอยพี่น้องเอ้ย
เย็นเย็น
เพราะว่าเจดีย์เพิ่นสูงสูงค่ะ สูงมาก มาเฮ็ดบุญก็คือสิได้บุญหลายๆนะคะ เพราะว่าเจดีย์เพิ่นสูงมากเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ เรามาทำบุญนะคะ เราก็เลยเก็บบรรยากาศนะคะ ทำบุญมาให้ดูนะคะ วัดบริเวณวัดวัดที่สวยงามนะคะ มาให้ให้ดูได้ชมกันนะคะ อันนี้เราถ่ายจากด้านหลังนะคะ ค่ะ
แม่รอผู้นี้เลย
ค่ะ อันนั้นก็เป็น พี่แอลเขาเรียก เออ อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่นี่ โบสถ์หรือวิหารนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ